ขายได้นะคะอย่าถามนะคะ
ขึ้นช่าย แล้วก็อะไรนะ อืมนี่พี่ยำแน่เลยเอาไปยำไหมพี่ต้มยำเหรอพี่
เปล่าเอาไปผัดผักรวม
ผักรวมเนาะ
ส่วนในนี้ก็ไปใส่แกงจืดเอาแค่นี้พอมันแพงมากค่ะ
อืมครับผม มาน้ำท่วมเนาะ
อันนี้สี่โล เขียวมีอยู่ลังหนึ่ง อันนี้สามร้อยห้า
อืม ก็หมายฮะไอ้พักอะไรนี่ขึ้นช่าย
เป็นชาย
สามร้อยห้าแล้วก็ผักชี
สี่สี่ร้อย
ผักชีสี่ร้อย ตัวน้องอ่ะ
ผมห้อมร้อยยี่
ตัวน้องตัวน้องอร่อยยี ถั่วฝักยาวอะไรพี่
ตัวยาวห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทฮะ
ตุกห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโลนึงเหรอ จะอืมไอ้ไอ้เนี่ย
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
ไอ้ที่ขึ้นขึ้นอยู่อ่ะ
อันนี้ว่าจะดาว
หัวใจเท้านะหัวใจเท้าอ่ะ
จะดาวขึ้น
ขึ้นจังเนาะ
กระล่ำก็ขึ้นลุยก็ขึ้น
คือใช่
ใช่หนูก็ขายขีดละสิบบาทก่อนตอนนี้ขีดละสามสิบหกถูกถูก
อืม ก็คือ
ส่วนมากขีดละสิบบาทเอง
อืมก็คือว่าสรุปแล้วว่าสรุปแล้วว่า ต้นหอมนี่ราคาเดิมเท่าไหร่ฮะต้นหอม
ต้นหอมเมื่อก่อนขีดละสิบบาท
สิบบาทตอนนี้ขายเท่าไหร่ครับ
หอม ตอนนี้ขายขีดละสิบสองเออขีดละสิบสอง
สี่สิบสองต้นหอม ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เมื่อก่อนก็สิบบาทตอนนี้ขีดละสามสิบ
ต้น ไก่ปรับไก่ปรับราคาไหมเนี่ย
ว่าไงครับ อะไรนะคะ
ไก่ขึ้นราคาไหม
ขึ้นราคาครับ
ขึ้นเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
จากราคาเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ครับ
จากราคาเดิมขึ้นตั้งสิบสองบาทอยู่ครับ
โลเท่าไหร่เมื่อก่อน
แต่ก่อนโลไม่ถึงเลย เดี๋ยวนี้ขึ้นราคาปรับขึ้นมากเลย
ไม่ไม่ไม่โลเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
โลเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้เหรอไก่เป็นมาเหรอห้าสิบกว่าบาท
กิโลครับ ไม่ใช่กิโลกิโลอ่ะขายขาย
อ๋อกิโลไม่ปรับราคาที
อ๋อ
ราคาเดิมไหมพี่แต่ว่าไก่มันขึ้นราคา
ครับผม อืม
แต่ว่าเราขายราคาเดิม
ยังคงราคาเดิม
ใช่ครับ ไม่ได้ปรับราคาเลยพี่
เห็นใจลูกค้าเนาะ
จ้าเอาดึงลูกค้าไปก่อนนะพี่เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราไม่ดึงลูกค้าไม่ได้
ครับผม จะจะจะใช่
ใช่เราต้องดึงก่อน
อืมตอนนี้ต้นทุนมาปรับขึ้นเท่าไหร่
เราเราปรับขึ้น อะไรนะคะ
ปรับขึ้นเท่าไหร่ต้นทุน
ขึ้นตั้งสิบสองบาทเลยพี่
ฮะ
ขึ้นสิบสองบาทเลยต่อกิโลอ่ะ
นั่นนะ
ไม่ใช่น้อยนะพี่นะ
คือ ต้นทุนต้นทุนเนี่ยขึ้นสิบสองบาทต่อตัว
ใช่ต่อตัวแต่ว่าเราขายราคาเดิม
ราคาเดิมเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ใช่ราคาเดิมเจ็ดสิบบาท
โอ้สุดยอด
จริงนะพี่
เราช่วยช่วยกันอ่ะนะ
ใช่เพราะว่าเราเราคิดว่าถึงยังไงเขาก็ไม่มีตังค์
อืม
ถ้าเราปรับราคาขึ้นลาเราลูกค้าก็ขายไม่ได้เหมือนกัน
อืมไก่บ้าไก่ไก่เนื้อเนี่ยนะ
เพราะว่าเศรษฐกิจมันแบบ อะไรนะคะ
ไก่ไก่เนื้อเนี่ยนะ
ใช่เนื้อจ้ะพี่
กิโลเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค ขายราคาเดิมไม่ปรับราคาขึ้นเลยพี่
อ่าขายราคาเดิมไม่ปรับราคาขึ้นนะครับ
เราก็รู้ไงเศรษฐกิจแบบนี้เราปรับราคาขึ้นไม่ได้ บริษัท